ไม่ดวงใดก็ดวงหนึ่งก็แหละ สองดวง อ๋อตอบได้นึกว่าตอบไม่ได้ จิตเกิดที่ตาสองดวง ที่หูสองดวง ที่จมูกสองดวง ที่ลิ้นสองดวง ที่กายสองดวง ที่หทัยวัตถุไม่รู้ว่ากี่ดวง เป็น10 ดวงขึ้นไป เนื่องจากเรามีหลายทวาร เนื่องจากมีหลายวัตถุ จิตได้ยินจะมาอาศัยลูกตาเกิดไม่ได้ จิตที่อาศัยลูกตาเกิดจะไปอาศัยจมูกเกิดไม่ได้ จะทำหน้าที่ มีจมูกเอาไว้ลิ้มรสน้ำแกงไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ กำหนดไว้แน่นอนทีเดียวจักขุญาณโสตญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณที่ละสองดวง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  กำหนดไว้แน่ใช่ ไอ้ตอนนี้วิบากดี วิบากดี เนี่ยผลของกรรมมีจริง มีจริงผลของกรรมมีจริงวิบากมีจริงบาปไม่ลืมเราถ้ามันลืมเรามันไม่มาขวางอยู่เงี้ย ขวางอยู่เงี้ย เวลามันตายจากคนจะไปเป็นสุนัขเป็นหมาน่ะ เขาว่านะครูบาอาจารย์เขาว่า ใกล้ๆจะตายใกล้ๆจะตาย คนนั้นเป็นมนุษย์อยู่นะ คนนั้นเป็นคนอยู่ ใกล้ๆจะตายก็ ใกล้ๆจะตายชวนะสักห้าขณะจะตาย เขาว่ามีนิมิตมีภาพ ปรากฏ บางทีก็เป็นภาพอย่างนี้ บางทีก็เป็นภาพป่า มีภาพหมด ไอ้ชวนะที่เป็นโมหะห้าขณะ มันก็ จะดึงเอาบาปในชาตินี้หรือบาปในชาติก่อน ประเภทเดียวกับมันที่เป็นโมหะด้วยกัน ให้ผลิตวิบาก นำวิบากมาเกิด นำวิบากกับกรรมชรูป กรรมชรูปรูปของกรรม เอามาเกิดด้วยอำนาจของโมหะเป็นประธานในที่นั้น มันเกิดเป็นสุนัข มันเกิดเป็นสุนัขแล้วมัน สุนัขบางตัวมันดีกับคนนี่ ความเป็นอยู่ของมันอะมุงเมืองอะไรก็มี แล้วก็บางตัวก็ ขึ้นรถเบนซ์เวลาไม่สบาย เราเป็นคนดีกว่าไม่มีรถ ไอ้นั่นเป็น สุนัข ขึ้นรถไปรักษา หมอด้วยหมอแพทย์หมอสัตวแพทย์ เนื่องจากปฏิสนธิไม่ดี ปฏิสนธิไม่ดีคือใกล้ตายชวนะเสีย สติขึ้นทำงานไม่ได้ โมหะ อเหตุกะอกุศลวิบากที่เป็นโมหะนำเกิด พอเกิดมาเป็นสุนัขแล้ว ไอ้พวกทานพวกศีลที่ทำไว้ในชาติเนี้ย มันตามมาให้ผล แต่งขนซะงามเชียว แต่งขนซะงามแล้วก็กินก็ดีแสดงว่า เจ้าของเลี้ยงดี มันได้วิบากดีทางลิ้นทางอะไรของมันน่ะ ได้แต่ว่า มันจะดีไปกว่าคนไม่ได้หรอก เพราะว่ามันยิ้มไม่ได้ ยิ้มไม่ได้ สุนัขก็ยิ้มไม่ได้สู้คนไม่ได้ สู้คนไม่ได้คนถึงจะ เซ่ออะไร เซ่อเซ่ออะไร ก็เป็นคนเก่งได้ เป็นคนเก่งได้ พวกเนี้ยอย่างดีที่สุดมันก็คาบขันคาบอะไรให้เจ้าของเท่านั้นแหละ รักบ้านรักอะไรหน่อยเป็นห่วงโน่นห่วงนี่หน่อยไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ <coughs> จิตมีหลายดวง เนื่องจากทวารมีหลายทวาร เมื่อกี้ชี้ให้ดูชี้ให้ดู 1 2 3 4 5 6ว่า วัตถุก็เยอะ6วัตถุก็เยอะ เยอะมีหลายดวงมีหลายดวง <coughs> หลายดวง คงจะจริงนะคงจะจริง ไอ้ที่ว่า บาปบุญเราลืมแล้ว โยมลองสังเกตดูนะ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำ เอ๊ะตาเราก็ดีไปเข้าห้องน้ำห้องนั้นสะอาด สะอาดแต่มืดไป มืดก็เปิดสวิตช์ ไฟติด ไฟติดแสดงว่า บุญไม่ลืมเรา ยังส่งอะไรมาให้ ส่งอะไรมาให้ ส่งอะไรมาให้ เปิดสวิตช์ไฟฟ้าสว่าง ส่งอะไรมาให้ ส่งแสงสว่างมาให้ ส่งแสงสว่างมาให้ทางไหน ทางตา ทำไมจะต้องให้ถามก่อนค่อยบอกล่ะฮะ ส่งแสงสว่างมาทางตา แปลว่าบุญไม่ลืมเรา ถ้าเราถามว่าเราเคยทำบุญเรื่องไฟฟ้าไว้ เมื่อไหร่ จำไม่ได้แล้วเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้ ทำไว้กับใคร ลืมแล้ว ทำไว้ที่ไหนลืมแล้ว ทำไว้เท่าไหร่ลืมแล้ว แต่ว่าแม้แต่เราจะลืมบุญ บุญก็ไม่ลืมเรา บุญไม่ลืมเรา เพราะนั้นคนฉลาดเขาถึง ทำบุญ ทำบุญกุศลคนฉลาดทำบุญ <coughs> ดูต่างกันอีกหน่อยนะดู วิบากดีตอนนี้ไม่อยู่ไปแล้ว ตนมีอารมณ์ทั้งนามทั้งรูป ทั้งนามทั้งรูป ทั้งนามทั้งรูป <coughs> มหากุศลมีอารมณ์เป็นทั้งนามทั้งรูป ได้ยินนั้นได้ยิน ได้ยินนี่เป็นอริยสัจไหนเนี่ย ได้ยินเป็นอริยสัจไหน ได้ ฮะ สมุทัยสัจ ขันธ์ไหน ยินได้ยินเป็นขันธ์ไหน ขันธ์ไหน
วิญญาณ วิญญาณ
ได้ยินแล้วเหรอ
เป็นจิต
เป็นจิตเป็นจิตได้ยินเป็นจิต เป็นขันธ์ไหนล่ะ
วิญญาณขันธ์
วิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์นะ วิญญาณขันธ์จิตเป็นวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ เป็นอริยสัจไหน เป็นทุกขสัจ ได้ยินเป็นทุกขสัจ ได้ยินเป็นทุกขสัจ <coughs> ปรมัตถ์เนี่ย ปรมัตถธรรมเนี่ย ปรมัตถธรรมสี่เนี่ย ท่านแบ่งออกว่าธรรมหมวดนี้ เป็นส่วนของอริยสัจนะ ส่วนนี้เป็นสมุทัยสัจนะ ส่วนนี้เป็นนิโรธสัจนะ ส่วนนี้เป็นมรรคสัจนะ บอกจำนวนไว้บอกตัวเลขไว้ แล้วก็บอกว่าสภาพของทุกข์ สภาพของทุกข์ โดยกิจจะต้อง กำหนดรู้ ทุกข์กำหนดรู้ สมุทัยโดยกิจต้องละ นิโรธโดยกิจต้องทำให้แจ้ง มรรคโดยกิจต้องเจริญ <coughs> ทีนี้ ตัวโสตวิญญาณ ตัวโสตวิญญาณ เป็นทุกขสัจใช่ไหม เป็นทุกขสัจ ทำไมไม่เป็นสมุทัยสัจ ทำไมไม่เป็นสมุทัยสัจ ทำไมไม่เป็นสมุทัยสัจ
จะต้องกำหนดรู้ก็ต้องเป็น
ทุกข์เป็นกิจที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเป็นกิจที่ควรละ มรรคเป็นกิจที่ควรเจริญ โสตวิญญาณตำราบอกว่า เป็นทุกขสัจ โดยกิจต้องกำหนดรู้ เราอ่านหนังสือเราก็เถียง ในใจเถียงตำรา เถียงตำราว่าเอ๊ะ ก็สมุทัยทำไมไม่สงเคราะห์เป็นสมุทัยสัจ ได้ยินเนี่ยทำไมไม่สงเคราะห์เป็นสมุทัยสัจ ทำไมสงเคราะห์เป็นทุกขสัจ เราก็โต้แย้งตำรา โต้แย้งตำรา เพราะ ตัวได้ยินเนี่ย ละไม่ได้ ตัวได้ยินละไม่ได้ เมื่อตัวได้ยินเนี่ยละไม่ได้จึงไม่ใช่ อะไร
สมุทัยสัจ
จึงไม่ใช่สมุทัยสัจ ตัวได้ยินเนี่ยเจริญให้มากขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ทำให้ลดลง
ไม่ได้
ไม่ได้ จึงไม่ใช่
ต้องกำหนดรู้
จึงไม่ใช่
จึงไม่ใช่สมุทัยสัจ
จึงไม่ใช่มรรคสัจ มรรคสัจเป็นกิจที่ควรรู้ ควรเจริญได้ยินนี่เจริญไม่ได้ จึงไม่ใช่ มรรคสัจจึงไม่ใช่มรรคสัจ ได้ยินนี่ละไม่ได้ จึงไม่ใช่ สมุทัยสัจถูกแล้ว ถูก พอถูกมาถึงไอ้ตรงนี้ โยมต้องจำนะ ทำส่วนหนึ่ง ควรกำหนดรู้ ส่วนหนึ่งควรละส่วนหนึ่งควรทำให้แจ้งส่วนหนึ่งควรเจริญ <coughs> สี่อย่าง <coughs> เอ๊ะกำหนดเวลาให้พอแล้วมั้ง3 โมง กำหนดเวลาให้3 โมง 3 โมง 3 โมงเท่านั้นไม่ใช่เหรอ3 โมงเท่านั้นนะ กำหนดเวลาให้3 โมงเท่านั้นนะ ท่านพระครู กำหนดเวลาให้ผมเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้
อันนี้เขียนป้ายไว้15 น.
ฮะ10ตรงนี้มันต่างๆกันนะ ไอเนี่ยเป็นมรรคทีเดียวมหากุศลนี่เป็นมรรค สัปดาห์ที่4อาทิตย์ที่4ของเดือนหน้า อาตมา คงจะมา ไม่คงจะละคงมา เพราะว่าท่านพระครูนิมนต์ไว้ คงมา วันที่25เดือนกันยานะเดือนกันยา บอกไว้ด้วยนะว่า เวลาละสมุทัยนะใครละ เวลาละสมุทัยใครละและวิธีละเขาละยังไง การบ้านเดือนหนึ่ง ใครเจริญมรรค ใครเจริญมรรค วิธีเจริญมรรค เขาเจริญยังไง ใครละสมุทัย ใครละสมุทัย วิธีละเขาทำยังไง ถ้ามีเวลา อีกอาทิตย์ที่ 4อาทิตย์ที่ 4ของเดือน อาตมาจะมา ค่ะ วันนี้คงหมดเวลาแล้ว <coughs> ญาติพี่น้องร่วมสุขร่วมทุกข์ทั้งหลาย เราเนี่ย เหมือนกับปลาฝูงหนึ่ง เหมือนกับปลาฝูงหนึ่งซึ่งมารวมกันอยู่ในหนอง ที่มีน้ำน้อย น้ำในหนองแห่งนี้ จะแห้ง เมื่อ75 ปี ในระยะเวลาที่น้ำยัง เอ่อล้นอยู่ มัจฉาต่างๆก็แหวกว่าย แย่งที่ทำมาหากินกัน แย่งที่หลับแย่งที่นอนแย่งที่อะไรอะไรอะไรกัน สารพัดที่จะแย่งกัน ทั้งที่เราก็เป็นปลา หนองเดียวกัน ก็จะมีต่างพันธุ์กันบ้าง ปลาที่พันธุ์อ้วนปลาพันธุ์ผอม ปลาที่เขาตัดครีบตัดหางแล้ว อย่างนี้ตัดครีบตัดหางแล้ว ก็ยังเป็นปลาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นพันธุ์สีอีกชนิดหนึ่ง <coughs> เราติดอยู่ในกามคุณ คุณแปลว่า ผูก กามคุณคือผูกสัตว์ ผูกสัตว์ให้ร้อยรัดอยู่อย่างนี้ เพราะนั้น เราท่านทั้งหลาย ก็ควรใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับตัวเองบ้าง ช่วงที่น้ำในหนองยังไม่แห้ง เขาก็มีนายพราน เที่ยวทอดแห ดูปลาตัวไหนจะฮุบ ทอดลงไปแต่ละครั้ง ติดปลาทุกครั้ง แต่ว่าติดครึ่งตัวก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไป ถ้าติดทั้งตัว ก็ย้ายหนอง ย้ายหนอง เราท่านทั้งหลาย ย้ายหนองทั้งนั้น หนองทั้งหมดมีกี่แห่ง31 แห่ง เลือกดู ว่าหนองน้ำไหน ที่น้ำสะอาดเยือกเย็นมีอาหารบริบูรณ์อายุยืนยืน แล้วก็ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะต่อจะได้พ้นจากภัยในสังสารวัฏ ภูมิบางภูมิเป็นภูมิที่ น้ำร้อน น้ำร้อนกินเวลานานกว่าน้ำนั้นจะเหือดจะแห้ง ก็ต้องหาวิธีทางที่จะ ไม่ไป แต่ก่อนที่จะไม่ไปได้ก็ต้องขัดเกลากันอย่างหนักทีเดียว หนักทีเดียว เพราะนั้น ก็คงจะ อ้างอิงคุณพระ ที่เรานับถือกันนี่แหละ ก็สิ่งอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ เข้าที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ช่วยอภิบาลรักษาท่านทั้งหลาย ให้สุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็ อาทิตย์ที่4แล้วกันมา
แล้วตกลง รู้กุศลดีกว่า
รู้กุศลดีสิ รู้กุศลดีกับเขาหมดอะไร ดีกับเขาหมด รู้กุศลดีกับเขาหมด